สำหรับทุกคนที่สนใจไปเรียนต่อแคนาดานะครับ วันนี้จะมาพูดถึง RCIC นะครับ RCIC คือบุคคลที่ได้รับการอนุญาตนะครับ มีใบรับรองให้เป็นผู้ให้คำปรึกษาและเป็นตัวแทนในการยื่นใบสมัครขอสถานะ Immigration ต่างๆ ในการไปเรียนต่อที่แคนาดาได้ ไม่ว่าจะเป็นการขอวีซ่า Study Permit เพื่อไปเรียนนะครับ การขอ PGWP เพื่อทำงานหลังเรียนจบ แล้วก็การยื่นสมัครขอ PR ในอนาคตนะครับ ซึ่ง RCIC เนี่ยจะได้รับการ train แล้วก็สามารถนะครับที่จะให้คำปรึกษาในเรื่องเหล่านี้นะครับกับเราได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปัจจุบันก้อปันกันนะครับได้ร่วมงานกับ RCIC อยู่ที่โตรอนโตนะครับแล้วก็แวนคูเวอร์นะครับ ใครที่อยากที่จะขอคำปรึกษาจาก RCIC ก็สามารถติดต่อเรามาได้ทาง Line Official นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้เคล็ดลับดีๆนะครับเกี่ยวกับการเตรียมสมัครขอ PGWP แล้วก็ PR ในอนาคตเนี่ยสามารถติดตามเราได้ที่ช่องทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยลงคลิปแนะนำนะครับเกี่ยวกับการยื่นสมัครขอ PGWP แล้วก็ PR หลังเรียนจบสำหรับคนที่ไปเรียนต่อแคนาดาครับ